ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน Incredichef วันนี้เป็นการแข่งขันระหว่าง Snow White และ Cinderella และกรรมการของเราก็คือ ราชินีหิมะ โจทย์ของการแข่งขันวันนี้ก็คือ คัพเค้ก ผู้เข้าแข่งขัน ประจำที่ เตรียมตัว ไป ว้าว เทคนิคเยี่ยม Snow White อ้าวพยายามดีมาก ซินเดอเรลล่า เรียบร้อย มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆ ว้าว คัพเค้กกลิ่นหอมสุดๆไปเลย ฉันว่าเตาอบของเธอร้อนเกินไปซินเดอเรลล่า เร็วเข้าสาวๆ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ ว้าว คัพเค้กพวกนี้สมบูรณ์แบบที่สุดเลย เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ โอ้ ซินเดอเรลล่า เธอจะใช้ส่วนผสมลับใช่ไหม ฉันว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมนะ ตื่นเต้นจัง เหลืออีกแค่3 วินาที หมดเวลาแล้ว อุ๊ปส์ เมื่อเข็มนาฬิกาถึงเลข 12 เวทมนต์จะหมดลง และผู้ชนะก็คือ Snow White แต่จะแบ่งกันยังไงล่ะ มีคัพเค้กอยู่แค่2 ชิ้นเอง <laughs> นี่น่าจะพอนะ มาเล่นที่สนามเด็กเล่นกันเถอะเบลและบีส ว้าว นี่มันเป็นสไลเดอร์ที่เจ๋งที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลย อยากไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่มาบีส นั่นก็ดูสนุกอะนะ แต่ฉันคิดว่าเบลอยากเล่น อย่างน้อย พวกเธอคนหนึ่งก็สนุกอะนะ เธออยากไปเล่นสไลเดอร์มากกว่าใช่ไหม บีส เธอได้เล่นที่เธออยากเล่นไปแล้วนะ ตอนนี้ถึงตาของเบลบ้างแล้ว
Ah! Ah!
นี่มันสุดแสนจะน่าเบื่อ โห เจ๋ง โอ้ไม่นะ เธอโอเคไหมเบล ดูเหมือนว่าเธอจะเบื่อของเล่นพวกนี้แล้วนะ เธอยังอยากเล่นกับบีสอยู่ไหม บีสผู้น่าสงสาร เขาดูกลัวมากเลย มาเถอะบีส ฉันสัญญาเลยว่าสนุกแน่ๆ เธอทำได้บีส เธอเชื่อใจเบลได้นะ ว้าวเยี่ยมไปเลย ว่าไงบีส เธอชอบมา เขารักเลย เจ้าหญิงเงือกน้อย วันนี้มันช่างร้อนมากๆ โอ้ ดูนั่น เครื่องกดน้ำดื่มอัตโนมัติ เธอโชคดีมาก คอโร เร็วๆสิ คอโรหิวน้ำมากเลยนะ โอ้ไม่ เครื่องกินเหรียญไปแล้ว นั่นมันไม่ได้ผล คอโร ไม่ คอโร อย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวมือเข้าไปติดนะโอ้โอ ว้าวเธอโอเคไหม คอโร แน่ล่ะ ตู้กดน้ำใช้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้เสียบปลั๊ก มากดน้ำเย็นๆดื่มกัน อย่าบอกนะว่าเธอไม่มีเหรียญแล้วอ่ะ คอโร เธอต้องไปหาเหรียญ วิ่งออกกำลังกายดีสุดๆ ใช่ไหมซินเดอเรลล่า ไอเดียเจ๋ง การดื่มน้ำหลังออกกำลังกายสำคัญมากๆเลย ว้าว เธอดื่มไปกี่ขวดแล้วนะ อีกขวดซินเดอเรลล่า เธอมีเหรียญเยอะมาก เย้ เร็ว ไปที่ตู้กดน้ำเลย
Ah.
โอ้ไม่ ไม่มีน้ำเหลือเลย ได้ไงอะ เธอไม่ควรจะดื่มน้ำเกลี้ยงตู้นะซินเดอเรลล่า ตอนนี้ไม่มีน้ำให้คอรัลดื่มเลย เธอหิวน้ำสุดๆ นี่ขวดสุดท้าย เธอเก็บไว้เผื่อดื่มทีหลังใช่ไหมซินเดอเรลล่า ว้าว ขอบคุณนะซินเดอเรลล่า หมากฝรั่งน่าอร่อย ว้าว เจ้าชาย เธอเป่าลูกโป่งหมากฝรั่งเก่งจริงๆ พร้อมนะ ลูกโป่งลูกใหญ่กำลังมา ตั้งสมาธิหน่อย เธอเกือบทำได้แล้ว เก่งมาก ซินเดอเรลล่า เคี้ยวทีเดียว4ลูกเลยเหรอ นั่นมันโกงนะ เจ้าชาย หยุด ไม่งั้นเกิดปัญหาใหญ่แน่ๆ โอ้ไม่ เจ้าชายลอยขึ้นฟ้าไปแล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่างซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่า นี่ไม่ใช่เวลาจะมาเคี้ยวหมากฝรั่งนะ เจ้าชายกำลังตกอยู่ในอันตราย ใจเย็นนะเจ้าชาย อย่าขยับนะ โอ้โอ เจ๋ง เบาะลูกโป่งหมากฝรั่ง โอ้ไม่ เจ้าผึ้งน้อย อย่านะ ว้าว ปิกนิกเลิศมากเลยสาวๆ ได้เวลาเซลฟี่ โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เจ้าหญิงนิทราแค่งีบหลับไป แต่หุ่นยนต์สโนไวท์ดูแปลกๆไปนะ อะไรบางอย่างผิดปกติ เธอเปลี่ยนไป โอ้ไม่ หุ่นยนต์สโนไวท์เพี้ยนไปแล้ว วิ่งสโนไวท์มันอยู่ข้างหลังเธอ เธอทำได้ เกือบหนีพ้นแล้ว ตื่นตื่นเจ้าหญิงนิทรา สโนไวท์กำลังมีปัญหา เธอต้องช่วยเขานะ ไอเดียเจ๋ง เจ้าหญิงนิทรา เบี่ยงเบนความสนใจเร็ว วิ่ง สโนไวท์ตอนนี้เลย มันไม่สนใจเธอแล้ว แล้วตอนนี้จะทำยังไงต่อดีเจ้าหญิงนิทรา โอ้ไม่ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ดูเหมือนหุ่นยนต์สโนไวท์จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะ